โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูเสาวลักษณ์ ทองเกียว มาสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนถึงปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่1นะคะ หลายๆคนนะคะ ได้เรียนไปแล้วทำความเข้าใจไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ จดบันทึกแล้วก็ส่งงานด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะคะ อย่าประมาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานอาหารที่สุกแล้วก็ของร้อนๆนะคะ ใช้ช้อนของตัวเองเท่านั้นนะคะ เวลาออกจากบ้านไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือด้วยนะคะ หรือไม่ก็ใช้สบู่ก็ได้นะคะ ล้าง 20 วินาที แล้วก็ใส่แมสนะคะ แล้วก็ห่างจาก คน ข้างๆนะคะ ประมาณ 2 เมตร อย่าเข้าใกล้กันมากนะคะ ให้เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเอามือไปแตะปาก แตะจมูก แตะตา แตะหูนะคะ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อได้นะคะ ต้องระวังดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เราเป็นเด็กนะคะ ร่างกายกำลังเจริญเติบโต ต้องสร้างภูมิต้านทาน วันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เรามาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะลูก เดี๋ยวครูจะไปที่เป็นเอกสาร Word นะคะ เป็นการบรรยายนะคะ มีใบงานด้วย มีชิ้นงานด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนดูแล้วก็จดบันทึก แล้วก็ทำชิ้นงานส่งด้วยนะคะ มีตั้งแต่ ใบงานแล้วก็ คำถามชุดที่1ชุดที่2อะไรประมาณนี้ค่ะ เรามาชมกันนะคะ ไปที่เนื้อหาก่อนนะคะ เนื้อหานะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ มาตรฐานว 1.2 เข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของสัตว์ และมนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กัน รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ มาดูที่ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์มีนะคะ อาหาร น้ำและอากาศ ถ้ามนุษย์เรานะคะไม่ได้รับอาหารน้ำและอากาศเป็นเวลานาน จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่าคะคำตอบนี้เราไม่ยากนะคะ คือไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ มนุษย์เรานะคะต้องการอาหารน้ำและอากาศเพื่อการดำรงชีวิตและก็การเจริญเติบโตนะคะ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะ มนุษย์จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้มนุษย์มีการเจริญเติบโต มีพลังงาน เช่นนะคะ เราสังเกตการเจริญเติบโตร่างกายของเรานะคะ ว่ามีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะ จะสังเกตว่าตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1แล้วนะคะ จนถึงปัจจุบันมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเพิ่มขึ้นทุกปี แสดงว่าเรามีการเจริญเติบโตนะคะ อย่างเช่นเราหยิบของที่หลังตู้ สูงๆนะคะ เมื่อก่อนหยิบไม่ถึงตอนนี้เริ่มจะหยิบถึงแล้ว แสดงว่าเรามีการเจริญเติบโต ในเรื่องของส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงเพิ่มขึ้น ต่อไปนะคะ เรามาดูว่า โดยปัจจัยที่จำเป็นทำให้ร่างกายของเรานะคะเจริญเติบโตได้แก่อาหารน้ำและอากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ คำถามชุดที่1นะคะ คำถามชุดที่1คือครูถามว่า 1 การมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น แสดงว่าร่างกายมีการเจริญเติบโตหรือไม่ตอบง่ายๆคำถามนี้ง่ายมากค่ะ ไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่2 มนุษย์ ดำรงชีวิตอยู่ได้ต้องได้รับสิ่งใดในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ สิ่งใดล่ะ เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากอีกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูอาหาร อาหารนะคะเป็นปัจจัย ต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มนุษย์เราเรียนในเรื่องของมนุษย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเรื่องสัตว์ นักเรียนนะคะ รับประทานอาหารวันละกี่มื้อกันคะคำตอบที่ได้ก็คือ3มื้อใช่ไหมคะ อาหารมีความจำเป็นต่อร่างกายอย่างไร ช่วยร่างกายของเรานะคะ เจริญเติบโตให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยนะคะทำหน้าที่ได้ตามปกติ ถ้าเราขาดอาหาร ขาด อากาศ ขาดน้ำ ร่างกายของเราอาจจะไม่เจริญเติบโต หรือไม่ก็ตายไปเลย หรือไม่ก็ทำงานผิดปกตินะคะ อาหารนะคะคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารบางอย่างนะคะ ช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอ อาหารบางอย่างให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยเรามีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ และอาหารบางอย่างช่วยให้อวัยวะ ต่างๆของร่างกายทำหน้าที่ได้ตามปกติ จะเห็นว่าประโยชน์ของมันมีตั้งแต่ให้พลังงานช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมอวัยวะที่ส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยในการทำให้ของอวัยวะต่างๆนะคะ เราต้องรับประทานอาหารอย่างน้อยนะคะ วันละ3มื้อได้แก่มื้อเช้า มื้อกลางวัน และก็มื้อเย็นนะคะ ไปคำถามชุดที่2นะคะ ข้อ1อาหารที่นักเรียนชอบมากที่สุดคืออะไร และมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ให้เราตอบมานะคะว่าคืออะไรมากที่สุดเลย มีประโยชน์แบบไหนล่ะประโยชน์นี่คือแบบ นี่ดูได้นะคะ ประโยชน์แบบไหน ต่อไปนะคะ ข้อที่2ถามว่าในแต่ละวันนะคะ เราควรรับประทานอาหารอย่างไร อย่างไร นี่แหละ ตามที่ครูชี้ให้ดูนะคะ อาหารแต่ละชนิดมีส่วนประกอบแตกต่างกัน และมีประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันนะคะ เราจึงควรรับประทานอาหารให้หลากหลายในแต่ละวันนะคะ ตัวอย่างนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งนี้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยเรานะคะ เป็นอาหารของประเทศไทยเราเอง เนื่องจากมีรสชาติเผ็ดร้อนอุดมไปด้วยเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรที่มีประโยชน์เช่นข่าตะไคร้พริกและก็ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ต้มยำกุ้ง ต่อไปปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะนี่เป็นอาหารจานเด่นของประเทศเวียดนามนะคะ คนไทยเราชอบมาก ทั้งแบบปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะทอด ห่อไส้กุ้ง ไส้หมู แล้วก็ผักต่างๆ กินคู่กับผักกาดหอม แล้วก็ผักอื่นๆ อาหารเวียดนามชนิดนี้นะคะ เป็นที่นิยมของคนไทยด้วย เนื่องจากอุดมไปด้วยผักที่มีประโยชน์มากมายนะคะ ต่อไปสเต๊ะนะคะเป็นอาหารว่างยอดนิยมของประเทศสิงคโปร์นะคะ การทำสเต๊ะใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อไก่ หมักกับเครื่องเทศนะคะ เสียบไม้แล้วก็นำไปปิ้ง รับประทานโดยการจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วลิสงข้นนะคะ หอมแดงแล้วก็แตงกวาหลายๆคนรับประทานกันอยู่นะคะ แล้วก็ชอบด้วย ต่อไปเป็นบักกุเต บักกุเตนี้ก็เป็นอาหารจานเด่นของเพื่อนบ้านเราคือประเทศมาเลเซีย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีน บักกุเตนะคะทำมาจากซี่โครงหมูนำไปตุ๋นกับสมุนไพรหอมอร่อย แล้วก็ดีต่อสุขภาพ กินกับข้าวปลาท่องโกหรือชาจีนนะคะ หลายๆคนก็ชอบ แล้วก็รับประทานบ่อยกันอยู่นะคะ อาหารนะคะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะเจริญเติบโต ซ่อมแซมอวัยวะส่วนที่สึกหรอ ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ นี้ช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมอวัยวะส่วนที่สึกหรอนะคะ เราเป็นเด็กน้อยกำลังเติบโต เราก็ต้องรับประทานพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ แล้วก็ถั่วต่างๆ ให้เยอะๆนะคะ เราจะได้เติบโต ที่มีคุณภาพคือมีภูมิต้านทาน ครบสมบูรณ์ ไม่ป่วย ต่อไปอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะได้แก่พวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันไขมันแล้วก็น้ำมันอาหารพวกนี้นะคะมันทำให้เรามีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราขาดพวกนี้เราก็จะเพลียไม่มีแรงไม่มีกำลัง ต่อไปนะคะอาหารที่ช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะคะทำหน้าที่ได้ตามปกติ พวกนี้นะคะต้องการปริมาณไม่เยอะค่ะแต่ถ้าขาดแล้วก็ส่งผลเสียแน่ๆนะคะได้แก่ผักและก็ผลไม้ชนิดต่างๆเราต้องรับประทานบ่อยๆนะคะพวกนี้มีประโยชน์เยอะ ต่อไปนะคะเรามาดูว่าร่างกายของคนเรานะคะควรได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ประกอบไปด้วยอาหารหลัก5หมู่ เพราะอาหารจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายอาหารหลัก5หมู่นะคะได้แก่ เรามาดูหมู่ที่1กันก่อนนะคะหมู่ที่1มันจะให้พวกโปรตีนเนี่ยคือช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะก็เราเด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารหมู่หนึ่งเยอะๆเช่นพวกเนื้อสัตว์พวกไข่พวกนมแล้วก็ถั่วต่างๆนะคะ ต่อไปหมู่ที่2นะคะเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็คือได้แบบพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกแล้วก็มันนะคะพวกนี้จะให้พลังงานแก่ร่างกายให้เรามีกำลังมีแรงในการทำงานนะคะ ถ้าขาดก็ไม่ได้นะคะรับประทานมากก็ไม่ดีอ้วนต่อไปนะคะหมู่ที่3ให้วิตามินและก็เกลือแร่นะคะได้แก่ผักชนิดต่างๆพวกนี้ให้วิตามินและเกลือแร่ทำให้ระบบฮอร์โมนระบบ ภูมิคุ้มกันของเรานะคะทำงานปกติขาดไม่ได้ต้องการนะคะเยอะก็ขับถ่ายออกทิ้งไปนะคะต่อไปหมู่ที่4นะคะได้แก่พวกวิตามินและเกลือแร่เหมือนกันแต่เป็นพวกผล ไม้ว่าพวกผลไม้พวกนี้ก็จะให้วิตามินแล้วก็เกลือแร่รวมทั้งบางครั้งก็ถ้าน้ำตาลเยอะก็จะให้พลังงานสูงด้วย ต้องระวังในการรับประทานนะคะรับประทาน บ่อยๆแต่รับประทาน ให้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ รับประทานให้ทุกวันแต่ก็ไม่ต้องเยอะมากวันหนึ่งนะคะ ต่อไปหมู่ที่5เป็นพวกไขมันพวกไขมันได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์พวกนี้ก็จะให้พลังงานทำให้เรามีพลังงาน ทำงานกิจกรรมต่างๆได้ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าในประเทศอากาศหนาวๆก็จะช่วยในการทำให้เราทนกับสภาพอากาศหนาวได้ ต่อไปนะคะเรามาดูน้ำนะคะน้ำเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแล้วก็การเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ น้ำนะคะที่บรรจุในขวดพลาสติกมีฝาปิดมิดชิดเป็นน้ำสะอาดเพราะเราเห็นว่ามีลักษณะใสไม่มีกลิ่น แล้วก็มีฝาปิดมิดชิดนะคะอันนี้เป็นการสังเกตในการเบื้องต้นว่าเราน้ำนั้นสะอาดจริงหรือเปล่าน้ำนะคะน้ำดังกล่าวเนี่ยนะคะดื่มได้เพราะน้ำเป็น สะอาดไม่อันตรายต่อร่างกาย น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากนะคะ ในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง2ใน3 2ใน3อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นคือสมมติว่าร่างกายเราประกอบด้วย3นิ้วนะคะ ลูกก็มีน้ำถึง2นิ้ว อีกนิ้วหนึ่งก็ไม่ใช่น้ำนะคะ สมมตินะคะเนี่ย แต่มันไม่ใช่นิ้วนะคะ ร่างกายของเรา ก็คือทั้งหมดนี้เลยทั้งตัวเลยค่ะ เรานะคะควรได้รับน้ำอย่างเพียงพอเพื่อช่วยร่างกายของเราทำงานได้อย่างเป็นปกติ โดยการดื่มน้ำสะอาดประมาณ 6-8 แก้วต่อวันนะคะ พวกเรานะคะต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันหนึ่ง 6-8 แก้วต่อวัน ถ้าร่างกายของเราขาดน้ำ7วันนะคะ เราก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ต่อไปเกร็ด เรื่องน่ารู้นะคะเป็นเกร็ดความรู้เขาบอกว่าปริมาณน้ำในอาหารให้นักเรียนเข้าใจว่าน้ำในอาหารแต่ละชนิดนะคะ มีปริมาณไม่เท่ากัน อย่างเช่นเนื้อไก่มีปริมาณน้ำร้อยละ 75 หรือว่า 75% เห็นไหม ต่อไปเนื้อวัวนะคะ มีปริมาณน้ำร้อยละ 72 หรือว่า 72% จะสังเกตเนื้อวัวจะแข็งกว่าเนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ มีปริมาณน้ำร้อยละ 75เนื้อปลาก็จะนิ่มอีก ผักบุ้งมีปริมาณน้ำร้อยละ 93 เยอะมาก เห็นไหม มีน้ำเยอะ แตงกวานะคะ มีปริมาณน้ำอยู่ร้อยละ 97แตงโม เยอะที่สุดเลยเนี่ย ร้อยละ 99 ร้อยละ 99 นะคะ เราจะเห็นว่าเวลาเราสั่งน้ำแตงโมปั่นจะได้น้ำเยอะ แล้วก็กล้วยน้ำว้ามีปริมาณน้ำอยู่ร้อยละ 68 นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอากาศ อากาศเป็นสิ่งจำเป็นไหมคะ ต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ อากาศนะคะ อากาศจำเป็นนะคะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และก็การเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มนุษย์เรานะคะต้องได้รับอากาศในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ ถ้าเรา ขาดอากาศแป๊บเดียวไม่เกิน1หรือ2นาทีนะคะ ร่างกายของเราก็จะตายมีชีวิตต่อไปไม่ได้ แสดงว่าอากาศนี้สำคัญมากถึงมากที่สุด ต้องการอยู่ ทุกวินาทีเลยนะคะ มีการหายใจเข้าเห็นไหม เราจะสังเกตว่าเราหายใจเข้าท้องของเราจะมีลักษณะขยายใหญ่หรือว่าท้องป่องออกมานะคะ แต่ถ้าเราหายใจออกท้องเราจะมีลักษณะแบนราบหรือว่าท้องยุบลงไป เห็นไหมเราจะเกิดอาการแบบนี้บ่อย โดยที่เราไม่สังเกตนะคะ
น้องขอไปน้องก่อนนะ
ฝึกสังเก ตลมหายใจของเราเข้าเป็นยังไง
ได้ไหม
ออกเป็นแบบไหน
ไม่เดี๋ยวแม่ถาม
เราจะรู้ว่า
แม่ทำอะไรอยู่
อันนี้แหละ ทำให้เราเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ มันมีชีวิตอยู่ได้ อากาศเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ รอบตัวเรามีอากาศเต็มไปหมดเลย
นี่ วิกมาแล้วนี่
เราต้องการอากาศในการหายใจ ถ้าเราขาดอากาศเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อากาศประกอบด้วยแก๊สชนิดต่างๆ แก๊สจำเป็นในการหายใจ
นี่วิชาวิทยาศาสตร์มาแล้วมาบนนะ
ที่ เราขาดไม่ได้ ถ้าเราขาดตายเลยก็คือแก๊สออกซิเจน ส่วนแก๊สที่เราหายใจออกมานะคะ คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พวกนี้เป็นแก๊สพิษนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราใส่แมสกันนะคะพอเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนะคะ
ไปค่ะ
เราก็หายใจออกใส่แมสรัดแน่นๆมากๆ ก็เอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ทันออกไปจากแมสเนื่องจากแมสของเราดึงรั้งแน่นมาก เราก็หายใจกลับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปกลายเป็นแก๊สพิษ แล้วอาการของเราก็จะเริ่มมึนหัวน็อกเพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะผ่อนคลายแมสออกมาบ้างนะคะอย่าปิดจนแน่นมากหรือไม่ก็ต้องแบบให้มันมีออกซิเจนเข้าไปช่วยในการ หายใจด้วยเพื่อระบายแก๊สเสียคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะ อาหารนะคะ ต่อไปเราดูอาหารว่ามันเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แล้วก็การเจริญเติบโตของสัตว์ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะคะ อาหารเนี่ย
วาดรูปนี้
มันจะเป็น เราเรียกว่าสิ่งที่สำคัญ
มาดูที่มาทำแล้วคืนนี้ทำ
ต่อสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ด้วย สัตว์นะคะต้องได้รับอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ จึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ สัตว์ทุกชนิดนะคะต้องการอาหารเพื่อ
คณิตศาสตร์ สอนเด็ก
ใช้พลังงานจากอาหารในการเจริญเติบโต แต่ว่าสัตว์นะคะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้
ว่าเขาเป็นอะไรบ้าง
แตกต่างจากพืชนะคะตรงนี้
ในกลุ่ม
พืชเรานะคะสามารถสร้างอาหารเองได้
ของ พระบิดาของนาง
มีคลอโรฟิลล์สังเคราะห์แสงได้
และ นางของ
สัตว์นะคะต้องกินสัตว์อื่น สิ่งมีชีวิตอื่นนะคะเป็นอาหาร เราจึงพบ
มาดู
ได้ทั้งสัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์อื่น และสัตว์กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหาร พวกนี้กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เลย
มาดูค่ะ
เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เอ๊ะ
แบ่งตามชนิดอาหารที่กิน
สวยมาก
สัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์อื่น สัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ สัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์อื่น และสัตว์กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ เรามาดูสัตว์กินพืชเช่นวัวกินหญ้าเป็นอาหาร
ไม่แล้ว
เห็นไหม
คือน้องคิดตัวคนเองได้
กินหญ้าเป็นอาหาร ต่อไปนะคะ สัตว์กินสัตว์อื่น เช่นงูนะคะ กินหนู แล้วก็กินกบนะคะ เป็นอาหารด้วย
เชื่อว่าอันไหนสวยมากกว่า
นี่กินสัตว์อื่นนะคะ เช่น เสือกินกวางนะคะ ราชสีห์กิน สิงโตนะคะ กินแพะกินลาแบบนี้ค่ะ กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร สัตว์กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์ อย่างเช่นอะไร ไก่มันก็กินไส้เดือนดินด้วย แล้วก็กินข้าวเปลือกเป็นอาหารด้วย แล้วมันกินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็น
หนูว่า
อาหาร
แจ๋วเหมือนกัน
เรามาดูน้ำนะคะ น้ำว่าเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์
ว่าอย่างนี้ ไม่สวยกว่านี้ นะ
สัตว์นะคะต้องได้รับน้ำในปริมาณเพียงพอต่อความต้องการจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ
พร้อมหรือยังอ่ะ
สัตว์ต้องการน้ำเพื่อการดำรงชีวิต ร่างกายของสัตว์ส่วนใหญ่นะคะ ประกอบด้วยน้ำ น้ำบางส่วนถูกขับออกจากร่างกายของสัตว์ เช่นเดียวกับมนุษย์ เหมือนมนุษย์เราก็มีการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระออกมา ทั้งปัสสาวะและอุจจาระก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะคะ สัตว์ก็เหมือนกันนะคะ สัตว์ก็แบบเดียวกับมนุษย์เรานะคะ สัตว์ต้องการน้ำมาทดแทนด้วยเมื่อขับถ่ายไปแล้วนะคะสัตว์จะกินน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆสัตว์บางชนิดก็ใช้น้ำเป็นแหล่ง
อธิบายเขียนไม่ อ่านเขียนผิด เวลาเขียนไปนะ เขียนแค่ครึ่งบรรทัด
ที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารและวางไข่เช่นพวกปลาพวก
ทำแบบนี้แหละแต่ทำตัวเท่าครึ่งบรรทัดพอ แค่นี้พอเนี่ย
สัตว์น้ำทั้งหลายนะคะ พวกนี้จะใช้น้ำเป็นที่อยู่อาศัย พวกแหล่งอาหารแล้วก็วางไข่ด้วย
จ่ายเต็มหลาตา แค่นี้พอ
อากาศนะคะ
ตั้ง
เรามาดูอากาศว่า
ติดกลางบรรทัดนะ
เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ด้วยเช่นกัน
เต็ม สายบอกนี่นี่ดูนะ
เห็นไหมเหมือนคนทุกอย่างเลยนะคะ
กลางบรรทัด
สัตว์ต้องได้รับอากาศในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้เช่นกัน
ใช่ ใจยัง
อากาศมีอยู่รอบตัวสัตว์เหมือนกับรอบตัวคนนี่แหละเราใช้แก๊สชนิดเดียวกันคือแก๊สออกซิเจนในอากาศหายใจเช่นเดียวกับมนุษย์นะคะ
ลบให้แล้วเดี๋ยวถือไว้ลบให้ ต้องลบมือออก
เช่น ออกซิเจน
เอาเขียนชื่อ
ที่อยู่บริเวณ
เด็กหญิงทิพชาสุขทอง
หน้าบ้านเรา มีสุนัข มีแมววิ่งอยู่ มีเราอยู่ด้วย เราก็ใช้ออกซิเจนในบริเวณตรงนั้นแหละค่ะร่วมกับสถานที่เดียวกับพวกสัตว์เหล่านั้นในการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก
ยอ ถูก
สัตว์ที่อยู่บนบกนะคะ เช่นช้าง ม้า และก็กวาง ก็จะมีปอดเพื่อรับแก๊สออกซิเจนจากอากาศส่วนสัตว์ที่อยู่ในน้ำ
ช่วยภาษาอังกฤษไว้ เอาเล็ก
เช่นปลานะคะ มันจะมีเหือกนะคะ รับแก๊สออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ
เสือ
แก๊สออกซิเจนก็จะละลายอยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะ
เสียหักเลย
แล้วก็สัตว์ในน้ำก็จะ หายใจโดยใช้เหือกนะคะ แต่สัตว์บางชนิดเช่นปลาวาฬ
ให้ติดกับ หางต่อ
โลมา แล้วก็จระเข้นะคะต้องโผล่ขึ้นมาหายใจเพื่อรับแก๊ส
แม่อธิบายอะไรนะ
แม่ติดโครงนะ
ออกซิเจนเหนือผิวน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น
อธิบายอะไรนะ
โลมากระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำหรือไม่ก็วาฬกระโดดขึ้นมาหรือก็จระเข้นะคะลอยอยู่บนผิวน้ำ
ไป ที่จะสอนได้
เพราะว่ามันกำลังหายใจอยู่
ให้ติดกันเหรอ
ทำไมมันไม่ดำลงไปใต้น้ำ มันก็ต้องขึ้นมาหายใจ ส่วนสัตว์ต่อไปนะคะ พวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เช่นกบนะคะ เมื่อไอ้พวกนี้นะคะ เมื่อยังอยู่ในน้ำมันจะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนนะคะ ผ่านผิวหนังแล้วก็เข้าสู่ปอด
ที่ เว้น
มันใช้ผิวหนังนะคะ ในการดึงออกซิเจนแล้วก็เข้าไปสู่ปอด
เลข น้องเอาเก้าอี้มาลูกนะ
แต่เมื่อมันอยู่บนบกนะคะ
ดู
มันจะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนนะคะ ผ่านจมูกแบบมนุษย์เลย เข้าสู่ปอด มันปรับตัวเองได้เร็วมากอยู่ในน้ำใช้ผิวหนัง อยู่บนบกเราก็ใช้จมูก ต่อไปนะคะ ถ้าเราเกิดมลพิษในน้ำแล้วจะมีผลกระทบต่อสัตว์น้ำเพราะว่าน้ำนะคะในแหล่งน้ำจะเน่าเสียมีปริมาณแก๊สออกซิเจนลดลง
เวลาใคร ปิดจมูกโอ้ย เวลาใครปิดจมูกน้องนะ
มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของสัตว์น้ำ
มันจะหายใจ หายใจทางปาก
ทำให้สัตว์น้ำตายหรือไม่ก็อพยพอาศัยไปอาศัยอยู่ที่อื่น อันนี้นะคะเป็นความจำเป็นของ สิ่งมีชีวิตที่ต้องการอาหารอากาศแล้วก็
ถูกไหม
น้ำในการดำรงชีวิตเหมือนมนุษย์นะคะ
ตอลิงมีสองตัว
ต่อไปนะคะเรามาดูสุดท้ายนะคะสุดท้ายนี้นะคะครูจะไปที่ใบงานนะคะใบงานนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะใบงาน ใบงานนี้นะคะครูบอกว่า ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวแล้วกากบาท ในหน้าที่นี้นะคะเราไม่ได้ปริ้นใบงานออกมานะคะขอให้ลูกทุกคนนะคะจด อย่างเช่นข้อ1ข้าวแป้งและน้ำตาลมีประโยชน์อย่างไรเราก็ตอบเลยนะคะเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยข้อนี้ครูเฉลยก่อนนะคะ ข้าวแป้งน้ำตาลก็คือให้พวกพลังงานเราก็ตอบเลยคอควายให้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นเราเขียนโจทย์เสร็จเราก็ตอบคอควายให้ช่วยเรามีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ลองโจทย์ข้อ2อีกว่าถ้าเราขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานจะเกิดอะไรขึ้น ตอบได้เลยนะคะข้อนี้คงไม่มีใครตอบไม่ได้นะคะ ข้อสอบตรงนี้ง่ายมากเลยนะคะตอบว่าขอไข่ตาย ส่วนข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9แล้วก็10นะคะ ฝึกคิดฝึกทำกันเองนะคะเราจะมาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะในช่วงที่เราเปิดเทอมแล้วนะคะเราจะมาทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งตรวจก่อนแล้วก็ทำพร้อมกันพร้อมกับอธิบาย ต่อไปนะคะมาดูใบงานอีกอันนึงเนี่ยอันนี้เป็นการสรุปนะคะตรงนี้มันจะผิดนิดนึงนะคะลูกครูก็ถ่ายเอกสารมาจากหนังสือเรียนของเราให้ลูกเขียนว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ตรงนี้ปัจจัยมันขาดคำว่าการดำรงชีวิต มาเขียนว่าปัจจัยต่อการดำรงชีวิต ของมนุษย์และสัตว์ ถ้าเราจะเขียนใหม่เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ก็ได้นะคะหรือว่าลอกแบบนี้ ไปก็ได้ปัจจัย ในต่อการ นี่มันจะดูแบบ คำผิดๆไปนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ถ้าจะเอาตรงนี้ลูกก็เขียนว่าปัจจัย ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์เอาในออกไปนะคะ มีอะไร1 2 3ไม่ยากเหมือนกันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ เพราะอะไรมีความสำคัญเพราะอะไร1 2 3เพราะ แล้วก็ถ้าขาดปัจจัยนี้จะส่งผลคืออะไรบ้าง เขียนมานะคะทำแบบนี้เลยนะคะทำเป็น ช่องแบบนี้ช่องบนสุดช่องที่1 2 3แล้วก็ขีดล่างลงมานะคะ ทำแบบนี้เลย ในส่วนของตรงนี้ไม่ลอกได้ไหมได้แต่ว่าเขียนตรงนี้สรุปเป็นพารากราฟตรงนี้ให้ได้สวยงามนะคะแต่ในช่องหรือว่ารูปตกแต่งได้ก็ดีนะคะลูก เราทำในสมุดเล่มเดิมนะคะสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ของเราที่เราใช้งานกันนะคะ เรามาดูที่ใบงานแล้วนะคะต่อไป มันก็ หมดแค่นี้นะคะครูก็ จะเข้ามาสู่ที่หน้าของครูต่อนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในวันนี้นะคะปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และก็สัตว์นะคะหวังว่าลูกทุกคนนะคะจะได้รับความรู้แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาในช่วงสุดท้ายแล้ว สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะครูอยากให้ทุกคนเข้าไปทบทวนนะคะไม่เข้าใจกลับไปดูซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็อย่าลืมนะคะเรากว่าจะปล่อยคลิปแต่ละคลิปหนึ่งก็มีเวลาที่จะให้ทำเขาเรียกว่ามีเวลาให้ทำได้หลายวันเพราะฉะนั้นทำให้มันเสร็จนะคะ เปิดเทอมหรือลูกไม่ได้มาเรียนตรงนี้นะคะลูกก็ จะได้ทำงานแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่เรียนไปแล้วจะเหนื่อยน้อยหน่อยสบายคนที่ไม่ได้เรียนก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ก็ได้เรียนเหมือนเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะถ้าเข้ามาดูได้ทำงานได้ก็ทำให้เสร็จอย่าเล่นเพลินนะคะช่วยดูกันด้วยนะคะลูกครูอุตส่าห์ตั้งใจทำกันเต็มที่นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการขอบคุณนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ